โรงเรียนหนองแสงวิทยา ขอนำเสนอ การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน และการติดตามนโยบายตามจุดเน้นสพทจำนวน สิบ จุดเน้น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง หนึ่ง ระดับความสำเร็จของการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย และการบริหารสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความปลอดภัย พ้นจากภัยทุกรูปแบบ มีทักษะเพื่อการอยู่รอดปลอดภัยในสังคม สามารถเผชิญเหตุและแก้ไขสถานการณ์เพื่อความปลอดภัยได้ รวมทั้งได้รับการคุ้มครอง ดูแล ช่วยเหลือ ทั้งด้านร่างกายจิตใจ และยังส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย โดย เอ็ม โอ อี Safety Platform ภายใต้แนวความคิด สาม ประการ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม สอง ระดับความสำเร็จของการดำเนินการ พาน้องกลับมาเรียน โดยใช้กระบวนการเยี่ยมบ้าน เฝ้าระวังผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไม่ให้หลุดจากระบบการศึกษา เพื่อติดตามค้นหาเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา และได้รับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นอย่างเหมาะสม เต็มตามศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล สาม ระดับความสำเร็จของการจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ โดยโรงเรียนมีการขับเคลื่อนงานดังนี้ หนึ่ง วิถีคนดี มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง สอง คุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม หนึ่งนักเรียน หนึ่งอาชีพ ส่งเสริมการมีงานทำ มีอาชีพ เพื่อมีรายได้ระหว่างเรียน สี่ จิตอาสาด้วยหัวใจ มีความเป็นพลเมืองดี มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง มีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี และมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สี่ ระดับความสำเร็จของการนำผลสัมฤทธิ์ในการประเมินคุณภาพของผู้เรียนไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพ การทดสอบการอ่านของนักเรียนชั้นป หนึ่ง ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหกเก้า การทดสอบความสามารถของนักเรียนชั้นป สาม เอ็น ที ร้อยละ เก้าสิบจุดเก้าห้า การทดสอบ โอเน็ต ภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ ห้า ระดับความสำเร็จของการพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ผู้เรียนได้รับการพัฒนาสมรรถนะสำคัญ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยการบูรณาการสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และตัวชี้วัด แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นเป้าหมายของการจัดการเรียนรู้ และเรียนรู้อย่างมีความสุข หก ระดับความสำเร็จของการจัดการศึกษาเพื่อการศึกษาต่อและมีงานทำ โดยมีการจัดทำฐานข้อมูลในด้านการศึกษาต่อและการมีงานทำ เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบในการดำเนินโครงการส่งเสริมสนับสนุน เจ็ด ระดับความสำเร็จของการแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ของผู้เรียน โรงเรียนได้คัดกรองผู้เรียนที่มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ และได้ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก แปด ระดับความสำเร็จของการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โรงเรียนได้ส่งเสริมและพัฒนาสภานักเรียนให้เข้มแข็ง ให้นักเรียนเข้าใจบทบาทหน้าที่ตามหลักธรรมาภิบาล ตระหนักถึงการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข โดยเคารพกฎกติกาในการดำเนินงานของสังคม เก้า ระดับความสำเร็จของการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์แนวใหม่ที่เชื่อมโยงกับท้องถิ่น รวมทั้งจัดกระบวนการเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม ที่ส่งเสริมความเป็นพลเมืองให้เหมาะสมตามวัยของผู้เรียน สิบ ระดับความสำเร็จของการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ และการใช้ทรัพยากรร่วมกัน เพื่อสร้างโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เพื่อพัฒนาด้านความปลอดภัยต่อนักเรียน ครู ผู้บริหาร และโรงเรียนตามนโยบายสถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนนักศึกษาไทยอบอุ่น ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา